สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า นายแทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรม บอกถึงกรณีนักตบทรัพย์ชายที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ ว่าก่อนหน้านี้ตนได้มีการออกมาเปิดเผยถึงนักตบทรัพย์ชายที่กำลังเป็นกระแส นอกจากประเด็น ยี่สิบ ล้านบาทแล้วยังมีอีกหนึ่งประเด็นคือ หกสิบ ล้านบาท แต่ประเด็นดังกล่าวไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ The Icon Group ซึ่งนักตบทรัพย์ชายรายนี้มีพฤติกรรมหลอกลวงให้คนมาลงทุน ทางผู้เสียหายได้มีการไปแจ้งความไว้ที่สภ.ห้วยยอดจังหวัดตรังแล้วเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ตนยังทราบว่าตัวนักตบทรัพย์ชายรายนี้ยังมีพฤติกรรมไปหลอกลวงคนอื่นอีกหลายราย หนึ่งในนั้นได้สูญเสียเงินมูลค่าราวกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท รวมแล้วนักตบทรัพย์ชายรายนี้ยังมีความเชื่อมโยงในความเสียหายอีกหลายกรณี อาทิแชร์ลูกโซ่หรือขายตรง ซึ่งตนเข้าใจว่าเดิมทีตัวนักตบทรัพย์รายนี้อาจไม่ทราบว่าพฤติกรรมดังกล่าวผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้นักตบทรัพย์ชายรายนี้ยังเคยออกมาเปิดเผยว่ามีคลิปเสียงที่มีการพูดคุยกับตนในกรณี หกสิบ ล้านบาท ซึ่งตนยอมรับว่าเป็นความจริง แต่การพูดคุยครั้งนั้นเป็นการที่ตนพยายามจะฟังข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย ทั้งฝั่งผู้เสียหายและนักตบทรัพย์ชายรายนี้ โดยยืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกรับทรัพย์แต่อย่างใด หากจะเปิดคลิปเสียงดังกล่าวก็ยินดี ซึ่งตนอยากให้นักตบทรัพย์ชายรายนี้ออกมาให้การตามความจริง อย่าไปทำให้มันเกิดความคลาดเคลื่อนมากกว่านี้เลย